สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr Joe นะครับอ่าวันนี้เป็น vlog นะครับผมเป็นอ่า vlog ช่วงเมษานะครับวันนี้นะครับเราจะออกเดินทาง อ่าเราจะออกเดินทางนะครับขึ้นไปแจกไอติมเด็กๆนะครับบนดอยโน่นนะครับอ่าแสงเยอะอ่าวันนี้นะครับเราก็จะไปกับเพื่อนๆนะแต่ไม่ใช่มีแค่นี้นะเราจะไปสมทบเพื่อนกับเอ่อไอติมนะครับเราจะไปเอาไอติมก่อนเราจะไปดูกันว่าเอ่อจะมีเด็กเยอะหรือเปล่าหรือว่าจะมีไอติมพอหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเดินทางครับผม นี่นะครับถังไอติมแจกเด็กๆกันนะครับก็ทีนี้จะเป็นการเดินทางแล้วนะครับเราจะแว้นมอเตอร์ไซค์ไปจัดไปครับ นี่นะเราก็อยู่กับเพื่อนๆเรานี่เราก็จะแว้นมอเตอร์ไซค์ไป เป็นไงบ้างนนท์ อากาศวันนี้ อากาศ <laughs> รีวิวอากาศวันนี้หน่อย โอ้โห สุดยอดครับบรรยากาศ โอ้ร้อนมากเลยครับ ไปครับเราต้องไปให้ถึงที่สุด ที่สุดแค่ไหนเราก็ต้องที่สุดครับ มาถึงแล้วนะครับ โอ้เด็กๆตื่นเต้นเต็มเลย นะฮะ อ่ะมาถึงแล้วนะแต่ว่ารถไอติมเราขึ้นไปข้างบนแล้วเรามาหาเด็กๆก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับเด็กๆบ๊ายบายหน่อยเร็ว อ่า พี่อาร์มาเอาไอติมมา มาเด็กๆเยอะเลยก็เดี๋ยวรอเพื่อนเราข้างล่างแล้วก็ รอไอติมนะนี่เด็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่ร้อนเกินใจนะครับ ก็นี่ เด็กๆก็มีประมาณ สามสิบสี่สิบ คนนะครับ เราจะมาแจกไอติมน้องๆนะครับ ก็น้องๆเป็นเด็กบนดอยนะครับ ที่เอ่ออำเภอแม่ระมาดนี่แหละก็ มาที่ห้วยแห้งนะครับ เดี๋ยวเรารอแจกไอติมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆเข้าแถวแล้วก็ ลุยกันเลย อ่ะมาอธิบายหน่อยไอติมทั้งหมดกี่แท่งวันนี้เรามาทำอะไรที่ไหน
อ่า ไอติมวันนี้สองร้อยแท่งครับ
อ่า
สองร้อยแท่ง
ขอขอขอที่หน่อยสถานที่หน่อย
อันนี้ห้วยแห้งครับตำบลขะเนจื้อ ตำบลขะเนจื้ออำเภอแม่ระมาด
เด็กๆเยอะเลยนะครับผม
เจ็ดสิบคนครับเจ็ดสิบ
อ๋อเจ็ดสิบ
ปห้าปหกก็ได้ปหก อ๋อปหกมีสองสามคนปหกปหกเนี่ยไว้ก่อนแก่แล้ว มาน้องๆมามามาเข้าแถวมาเลยมาเลย
น้องเอาน้องอนุบาล
เอออนุบาลนะเออ
อนุบาลหนึ่ง
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับ
ตอนนี้เราก็แจกไอติมหมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคาดว่าตอนแรกคาดว่ามันจะไม่หมดนะครับ
ครับหมดครับหมด
ตอนนี้ก็ หมดหมดอากาศก็ร้อนนะฮะเราก็ดีใจที่ได้เห็นน้องๆฮ่า
นี่ ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอติมนะเย็นๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในวันที่อ่าวันที่เท่าไหร่อ่าอ่าวันที่ยี่สิบห้า
ยี่ห้า อ่ายี่ห้ายี่ห้าเมษาที่นุลานุลา
ได้เลย
โอเคโอเคครับ
ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับแชร์ไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะใครสนใจบริจาคได้ก็
เออ
เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์แล้วก็มีลิงก์เพิ่มเติมให้ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมรายละเอียดเดี๋ยวจะมีใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวเจอกันวันนั้นนะครับบ๊ายบาย
ครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย